เรื่องดีดีกับคนดีดี
ท่านก็มอบความไว้วางใจเพราะว่าท่านไม่มีเวลาที่จะวิ่งมาตามงานการทำวัตถุมงคลเนี่ยมันมันต้องมาดูรูปปั้น
อืม
กว่าจะปั้นเสร็จต้องมาตรวจต้องมาแก้กันหลายเที่ยวความไว้วางใจเกิดขึ้นมาก็งานมันก็หลั่งไหลมา
ค่ะค่ะ
ก็เลยได้ถวายงานก็รู้จักพระมากขึ้นเลยฮะทั่วประเทศ
อื ม
พอรู้จักมากขึ้น มันเริ่มเชื่อมโยงมาที่ว่า สกล หลวงพ่อจะบวชเณรร้อยร้อยองค์ร้อยรูป
ค่ะ
ช่วยไปหาเครื่องบวชเณรให้หลวงพ่อหน่อย
ค่ะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันหลวงพ่อไปเสาชิงช้าคือจริงๆพระเป็นผู้สอนเราทั้งหมดเลย
อ๋อค่ะ
สอนทำวัตถุมงคลก็พระ
สอนการติดต่อหาสินค้า
อ่าการติดต่อผมรู้จักเสาชิงช้าได้ก็เพราะพระ
อ๋อค่ะ
ก็วิ่งไปติดต่อเสาชิงช้า พอได้เครื่องบวชมาร้อยชุด ก็รู้จักแมคโครโลตัสก็เพราะว่าต้องซื้อ
จำนวนมาก
อาหารของจำนวนมากที่เลี้ยงพระเลี้ยงเณรอีกเป็นเดือนๆนะฮะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยองค์ประกอบมันมันทำให้เรา รู้เห็นปัญหาครับ เราไปเสาชิงช้าไม่มีที่จอดรถ
ค่ะ
นะฮะการคัดเลือกสินค้าการอะไรเนี่ยมันไม่มี
อืม
ทำไมทำไม มันถึง ลำบากอย่างนี้ พอไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค นี่เป็นห้างของต่างชาติ
อืม
โอ้ทำไมมันใหญ่โตหรูหราอย่างนี้มันแตกต่างกันสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดที่จะเอาความสะดวกสบาย
อยาก ถูกต้อง
ในการจับจ่ายซื้ออัฐบริขารทั้งหมดเอามาไว้ในที่เดียว
ถูกต้อง ครับ ครับ ในที่เดียวกัน
มันมันยากนะคุณสกลกว่าที่จะเอามารวบรวมแล้วก็ตกผลึกความคิดแบบนี้แล้วอาจจะเสี่ยงที่จะถูกมองเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ
ยากครับ ครับ พุทธพาณิชย์ใช่ไหมครับอืมถูก
พุทธพาณิชย์ อันนี้เนี่ยนะคะน่าน่าสนใจคุณสกลคิดยังไง
ครับ คิดทบทวนทั้งหมดเลยครับ อาชีพที่มั่นคงของเรามีอยู่แล้วโอกาสทางธุรกิจที่เรามองเห็นว่า
ค่ะ
สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ยไม่ไม่มีศูนย์รวมไม่มีห้างสังฆภัณฑ์ เราจะทำยังไงให้มันมี เพื่ออะไร เพื่อความภาคภูมิใจเพื่อความสะดวกของชาวพุทธที่ว่ามี มี ศูนย์รวมของทำบุญที่ทันสมัยครบวงจร
ค่ะ
เป็นเกียรติเป็นศรีของของชาวพุทธเราด้วยนะฮะ
อืม
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพุทธบริษัททั้งสี่นะฮะ
พระเดินได้
ถูกต้องครับ
ชีเดินได้
เดินได้ฮะ
ประชาชนคนจะไปถวายของพระไปเดินได้อ๋อค่ะ
ได้ทั้งหมดครับ มูลค่าธุรกิจตรงนี้สูงไหมก็ก็ต้องคิด
อืม
ถ้ามันไม่คุ้มกับการลงทุนก็ก็ไม่ควรจะเสี่ยง
ค่ะ
มูลค่าธุรกิจก็สูงมาก ความต้องการของพี่พี่น้องชาวพุทธในการทำบุญมีทั้งปีเลยแล้วก็ทุกปีด้วย
ทำทุกวันด้วยนะคะคนพุทธเราเนี่ย
ทุกวันด้วย ครับ เมื่อเมื่อมันลงตัวแล้วถ้าทำล่ะ
อ่า
ก็ต้อง ต้องลงทุนเมื่อลงทุนแล้ว
ค่ะ
คาดหวังอย่างไร การเติบโตทางธุรกิจก็ต้องมี ยอดเงินก็ต้องมี คำว่าพุทธพาณิชย์เนี่ยเราคำนึงถึงนะฮะ
ยอดขาย
ถูกต้องครับ
กำไร
กำไร
อ่า
แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วย ด้วยศรัทธา
ศรัทธา
เพื่อเพื่อมุ่งหวังบุญ
เพื่อบริการ
ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์มุ่งมุ่งหวังบุญมากกว่ากำไร
คนอื่น อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น กำไรที่ได้มาเราก็จะเอาไปทำบุญ
อ๋อ
อุดมการณ์ของเราจึงมีอยู่ห้าข้อ
ค่ะ
นะฮะ เป็นศูนย์รวมสังฆภัณฑ์ก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกของชาวพุทธนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ
มีครบทุกอย่าง ชาวพุทธด้วยกัน
ชาวพุทธ
ค่ะ
นำรายได้มาทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ค่ะ
แล้วก็บำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ ข้อที่ห้าก็คือเพื่อสนองคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืม
เพราะฉะนั้น เราทำธุรกิจที่บริสุทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ด้วยศรัทธา
ค่ะ
หวังบุญก็ก็นำผลกำไรมาทำบุญ
ค่ะ
เพราะนั้นเราจึงมีสถาบันศรีแสงธรรมเกิดขึ้น มีที่พักสงฆ์เกิดขึ้นพี่น้องชาวพุทธที่มาซื้อของที่เราสบายใจได้ว่าได้บุญไหลต่อครับ
อืม
เงินของท่านที่เป็นส่วนต่างที่ว่ากำไรเนี่ย
ค่ะ
ท่านได้ร่วมถวายที่พักสงฆ์กับเราถวายภัตตาหารเช้าเพลฟรีกับเรา
ค่ะ
ได้สร้างห้องปฏิบัติธรรม ให้กับพี่น้องชาวพุทธซึ่งมาปฏิบัติธรรมกันอยู่มากมาย
ตอนนี้ก็มีแห่งเดียวนะคะ
ครับ
แต่อีกอนาคตความเป็นไปได้ก็อาจจะขยายกว้างขวางขึ้น
ถูกต้องครับ
ในหลายๆพื้นที่
เราจะตามหาศรัทธาครับ ถ้าใครมีศรัทธา
<laughs> ค่ะ
เราจะมีโอกาส เราจะเปิดโอกาสให้ได้ร่วม สร้างบุญร่วมกัน
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าให้คุณสกลอธิบายนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสังฆภัณฑ์นี่คือห้างสรรพสินค้าสำหรับชาวพุทธแห่งแรกแห่งเดียวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยกับความสงสัยเรื่องพุทธพาณิชย์เคลียร์แล้วนะคะแต่ช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่าอะไรที่เราจะช่วยกันทนุบำรุงศาสนาได้ในรูปแบบของการ
ได้ครับ
เรื่องดีๆ
ร่วมธุรกิจกับสังฆภัณฑ์และคุณสกลสักครู่ค่ะ
กับคนดีๆ
กลับมาช่วงที่สองค่ะในเรื่องราวของเรื่องดีๆกับคนดีๆนะคะดิฉันอยู่กับผู้ก่อตั้งบริษัทสังฆภัณฑ์จำกัดนะคะห้างสรรพสินค้าที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่คนพุทธต้องใช้เอาไปถวายให้กับพระคุณเจ้าที่เราเคารพเนี่ยรวบรวมอยู่ในที่เดียวกันและไม่ใช่แค่นั้นนะคะก็ยังมีโครงการต่อเนื่องอีกมากมายนะคะที่อยากจะเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบคุณสกลคะตอนนี้ถือว่าติดตลาดแล้วสำหรับห้างสังฆภัณฑ์
ครับ ครับ
มุมมองทางธุรกิจหรือว่าแผนการตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
แผนการตลาดที่เรา จะขับเคลื่อนนะครับมันมีหลายส่วนนะฮะแต่ในนับจากนี้ต่อไปนะฮะถึงปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
เรา เราจะมี keyword สำคัญอยู่สามข้อสามคำ
คือ
นะฮะคือ change แล้วเปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยนแปลง
เราจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะฮะ วิถีชีวิต
ค่ะ
ครับแล้วก็ belief คือความเชื่อความศรัทธานะฮะ การเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงที่ ที่ตัวเรา ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์เนี่ย ได้เรียนรู้ฝ่าฟันนะฮะอุปสรรค มาพอสมควร
ค่ะ
เราจะปรับเปลี่ยนให้ ในเชิงของธุรกิจเขาเรียก รีโนเวท คือปรับปรุง
ปฏิวัติองค์กร
ปฏิวัติองค์กรปรับปรุงภาพลักษณ์ให้สวยงามให้โดดเด่นนะฮะเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวพุทธจริงๆ
ค่ะ
ลูกค้าที่ไปเนี่ยจะต้องประทับใจทั้ง ทุกมิติทั้งภายนอกภายใน
อื
ครับเราเราจะให้ความรู้สึกที่
ม
ที่ภาคภูมิใจอย่างแท้จริง เหมือนเราเข้าห้างที่หรูหรานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเตรียมการที่จะ รีโนเวททั้งหมดนะครับ
อ๋อ
เพื่อตอบสนองความต้องการของ ลูกค้าผู้มีศรัทธาทุกคน
ค่ะ
เรื่องของไลฟ์สไตล์ วัฒนธรรมนะฮะพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตที่ลึกซึ้ง กับ ชาวพุทธทุกคน
ใช่ค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายมีทุกวันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครหนีพ้นมีการทำบุญ ทุกท่านเนี่ยไม่ไม่เคยได้จดได้จำหรอกว่า หนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยทำบุญมากน้อยแค่ไหน ใครบอกบุญก็หูผึ่งทำหมดอะนะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะใช่
ไลฟ์สไตล์ที่ที่ทำบุญแบบทั่วไปเนี่ยกับ ทำบุญอย่างถูกต้องเป็นบุญเป็นกุศลอย่างแท้จริงเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ทุกคนพอบอกจะทำบุญบ้านจะทำบุญบริษัทจะทำบุญวันเกิดจะบวชลูกเนี่ย
นึกไม่ออกนะคะ
นึกไม่ออกมันยากเสียเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
เราจะทำให้มันง่ายครับ
ทำยังไงฮะ
เป็นเรื่องง่ายๆเหมือน เหมือนการจัดเลี้ยงอาหารนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าจะต้องไปซื้อผักซื้อหญ้ามาประกอบอาหารเลี้ยงแขกร้อยคนรู้สึกจะเรื่องใหญ่
ถูกค่ะ
ก็โทรสั่งโต๊ะจีนมาแหละ
อืม
ภาษาชาวบ้านบอกจ่ายเงินอย่างเดียวได้ทุกอย่างเลย
เหมือนกับว่าถ้าสมมติจอยจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จอยโทรไปที่สังฆภัณฑ์
ถูกต้องครับ
จัดเป็นชุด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 ให้เหมาะกับงานนั้นๆเลย
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยครับ
งานกฐินก็ชุดหนึ่ง
ครับงานบวชก็ชุดหนึ่งงานแต่งงานทำบุญบ้านงานทำบุญวันเกิด้
งานบวชงานศพงานแต่ง โอ
งานฉลองอายุครบรอบให้คุณพ่อคุณแม่ ได้ทุกอย่างจะตั้งศาลพระพรหมศาลพระภูมิ
บริการให้เหมาะกับ ความต้องการของลูกค้า
ถูกต้องครับเรามีแพ็กเกจมาตรฐานให้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีแพ็กเกจที่สามารถคุยกันได้ตามความต้องการ
อย่างวันนี้ที่เอามาให้ดูบางส่วนในรายการนี้เป็นชุดเครื่อง
เครื่องกฐินครับ
เครื่องกฐินนะคะนี่แค่นิดเดียวเองนะคะแต่จริงๆแล้วมีเยอะมากอยู่ข้างนอก
ฮะ ครับ
ชุดแบบนี้เนี่ยถ้าให้จอยสมมุติจอยจะเป็นประธานกองกฐิน
ครับ
จะจัดขึ้นมาเนี่ยช่วยวัดอะไรสักแห่งหนึ่งจอยนึกไม่ออกจริงๆนะคะ
ฮะ
ก็จะต้องไปตามซื้อผ้าไตรที่หนึ่งตามซื้อเอ่อเนี่ยนะคะธงทิวอะไรอีกที่หนึ่งคงจะยุ่งนักมากเหมือนกันนะคะคุณสกลบอกไม่ต้องละยกหูอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องนะยกอูอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เรามี call center เรามีผู้ให้คำปรึกษานะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็น organize แล้วครับเพราะฉะนั้น การทำบุญไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะฮะการทำบุญเป็นเรื่องที่
อืม
สร้าง ขวัญสร้างกำลังใจสร้างความปิติ สร้างสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ระหว่าง ที่ทำบุญโดยไม่รู้มัวแต่กังวลอยู่เนี่ยบุญมันลดลง การทำบุญเนี่ยมันต้องครบองค์ประกอบ
อืม
เรื่องดีดีกับคนดีดี